เจ้าปู่ก็มอบปัจจัยให้คุณแม่บ่าวหอมนะ
ทุนการศึกษาลูกสาวนะ
ทุนการศึกษา
หนูคิดถึง
จะไปโรงเรียนผู้เฒ่าค่ะ
ก็บอกหนูว่า หนูว่าหนูจะให้ลูกหนูออกจากโรงเรียนแล้ว
แพ็คเท่าไหร่นี่แพ็คละสิบบาทบอก
ไม่จะอยู่
ช่วยเขาเถอะเขาเป็นคนดี
ถ้า ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาไลน์มา
แพ็คเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ไม่มีไลน์ไม่มีไลน์ค่ะ
อ่า
เอาเลย คุณยาย
add LINE add LINE เจ้าปู่อ่ะ
เขาให้เขาแจก
จ่ายสิ
J J P W A A
แจ ก
เอาแตงก็เอาสิ
เวลาผมไลฟ์สดมันจะขึ้นตรงนั้น
จ่ายแล้ว
อ๋ออ๋อค่ะ
หรือว่าถามกับคุณคุณตูมตามก็ได้ตูมตามยังมีไลน์
ฉันจะเอาสักสองแพ็คเออเธอเอาไปเถอะไม่รู้
อ่า
เอามาไปตำ
ขอบพระคุณมาก
ถ้าต่อไป
เดี๋ยวฉันจะเอา
เอา
แล้วมี
ปลาร้า
ดิ
มีอะไรอยากให้
อย่างละอันนะ
ตุ้มตาม
ช่วยก็ติดต่อมา
เขาให้เอา
เออนี่แหละ เอาไปลองดูที่ไหนนะ
ให้เอา
ครับ
พี่จะลองกินดู
ครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
อันไหนอันไหนตำส้มตำ
แม่นเบิดเลย
แกง
อันนี้ปลาร้า
เพิ่งจะอยู่มห้า
เหมือนกัน
เพิ่งจะอยู่มห้า
ผมจะจะไปซื้อกล้วยยายปู่
รอเงิน YouTube แต่มันไม่ได้สักทีนึง
ก็นี่ไง
หากันไม่เจอ
คงไม่ออกแล้วแหละ
เอาอยู่ในร้านแกนะ
มีหลานเนาะ
เหรอ
ในบ้านแกเด้
ช่วงนี้เราก็
อ๋อไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนเข้าไปแล้วหาว่าเป็นพี่สาวเขาเรื่อง
ก็เลยไปบอก ค่ะ
ที่ไม่เขามีปากทาง
ก็เลยช่วยมาอยู่นะคะ
ค่ะ รายได้จาก YouTube ของพี่เบาหอมไม่ได้นะคะ
ช่วงนี้สองคนห้าเดือนแล้วยังไม่ได้เลย
จะไปนั่งกินกาแฟกาแฟไป
ไปกินร้านปลาซอไหม
ฮะ
ร้านปลาซอ
กาแฟในนี้มีไหม
ไปนั่งร้านป้าซอไหมกาแฟไม่มี
ร้านปลาซอไป
ไม่มีแล้วใช่ไหม
อันนี้
ไป
อันนี้เจ้าปู่เหมาหมดเหมาหมด
แจกเลยเหมาเลย
แม่หอม อันนี้มันต่างกันยังไงทำไมขวดไม่เหมือนกัน
เอาเอาหยิบไปเลยนะถ้าจะไปทำกับ
มันมันมันจะเป็นอันนี้มันใส่ปูมันเป็นปูปลาร้าอันนี้ปูปลาร้า
อันนี้เลยสะ
อันนี้ไม่เหมือนกัน
แล้วก็นี่ใส่แกงก็ได้ แล้วก็ตำส้มตำไปได้
อ๋อ
ของของของปู่บ่
หลาย
มันต่างกันยังไง
ของปู่มา
ฮะ
ของใคร
ของแม่บ้านเอง
โอ้ยคนนึกว่าของปู่
แม่บ้านทำเองนะคะ
แม่บ้านของแม่เป็นของแม่บ้านเอง
อันนี้มีปูปลาร้า
อันนี้
ครับผม อันนี้ไม่มี
ปู่เอ่อเจ้าปู่เหมาแล้วนะนะคะไปแจก
มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ใช้สำหรับเข้มข้นนะคือ
ไปแล้วสองอัน จะพาตะปูไปกิทานกาแฟปะมามา
ยายจ๋า
มาเลย
มาก่อนจะซื้อก่อนพูดยังไม่ได้หนูรอพูดหมูให้ยายตรงหน้ารถนั่นน่ะ
จ้าขอบคุณ
ไม่ให้คนอื่นเลยนะ ให้แต่ยายลองจริง
เอ้ยน่ารักจัง
ให้ยายลอง
โทรมาเด้อเจ้าน่ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวยายจะมานอนกับพี่มาศกับพี่โมนะ
อืม
ถ้าเขามานอนบ้านยายนะโอเค
อืมโอเค
มันเต็มแล้ว
ตัวไหนอะได้ปลาร้า
ได้ปลาร้า
แล้วยายจะ
ปลาร้าพระบิดา ไปแล้วเหรอ
ยายหนีบไม่ได้นะ มันจะเละนะเนี่ย
ไปใส่ส้มตำ
เขาบอกป่าก็ยอมรับว่าป่าจริงๆมันจับ
อย่าอ๋อ
GPS น่ะมันนิดเดียว
ปะซอ
เส้นผมนิดเดียวไปแล้ว
กาแฟเตรียมให้ท่านปู่ด้วย กาแฟ
มันก็ต้องเอาไอ้กรมทรัพย์มาตรวจอีกทีนึงไม่ใช่ว่าให้ไม่ให้ไม่ใช่ว่าไอ้ชยาพามาบอกว่าตรงนี้เป็นป่าเจ้าหน้าที่มันก็จับว่าเป็นป่าเขาก็อยากจะทะเลาะกันแล้วมาวัดใหม่เป็นป่าได้ไงอ่ะ
นี่แหละร้านปลาโซ
จ้ากาแฟไม่มีนะยาย
อยากกิน ฮะ
กาแฟไม่มี
นะเจ้าปู่เพิ่นจะกินกาแฟเย็น กาแฟ
สวัสดีค่ะ ดูทุกวันเลย
กาแฟฮ้อนก็ได้ มีกาแฟฮ้อนบ่
กาแฟร้อน
เออ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนี่
ไม่กาแฟร้อนครับผมไม่เอาวันเย็น
อ่ะ นั่ง
อ๋อไม่เป็นไรทั้งนั้น
โอวัลตินไหมคะ
แล้วแล้วน้ำดื่มมีอะไรมั่งอะครับ
มีน้ำดื่มก็มีแต่น้ำธรรมดา
โอ้โห
กาแฟไม่เอานะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ข้าวกินมา
เนี่ยข้าวให้พี่สมเกียรติ
ข้าวมี
ข้าวมีค่ะ
ผัดกะเพราผัดอะไรสั่งเลย
กินข้าวกันมาแล้วก็ให้คนขับรถเขายังไม่กินอะไร
ผู้น่าสงสารเจ้าก็ทรมานพี่ลูก
โอ้ยคอยหิวหลายคอยไม่ได้กินอย่างเดียวนี่
อ๋อ
คอยจ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแล้ว
ป้าชอบพี่แดงอยู่ไหม
พี่แดงมานั่งหน่อยนี่ไงโดนหลอกแล้ว
อะไร
นั่งหน่อย
อะไรนะ
ไปกับพี่นาทีนะมากันแล้วนี่กำลังจะเดินทางมาโดนโดนหลอกไปแล้วยายยาย
รถหลอกอะไร
โดนหลอกเขาไม่มา
เอาอีกแล้วสองวันเลย
ตอนตรงนี้ก็เหมือนกันตอนนั้นก็เห็นแบบกว้างมากเลยนะแต่จริงๆก็ไม่ได้กว้าง
มัน
ใกล้ๆเนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้เรา
เล็กนิดเดียวครับ
ถ้าเป็นกล้วยนี่เรียกแต่ไม่โกรธ
เอาหน่อย
กล้วยบ่พี่น้อง
คิดดูว่าเขามาทำให้มัน
กล้วยไก่นะครับ
มีหมู่บ้านไม่มีอะไรสร้างป่ายางมาสร้างเป็นอะไร
ครับพี่น้อง
เลยกลายเป็น
ไลฟ์สดหรือว่าคลิปเนี่ย
อันนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับ
วันหนึ่งอาจจะเอาให้ได้ยี่สิบคลิปเลยใช่ไหม
ไม่ถึงแล้วครับ ประมาณสี่คลิปเอง
โอ้วันนี้เอาไปเลย
ห้
ห้าหกคลิป
ใช่ครับมามาด้วยกัน
เขาไม่ได้มาเขาอยู่นี่อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อ่าครับผม อยู่นี่อยู่แล้วเอ้ยเอ็มลองชื่นใจนะครับ
แต่ว่ากล้วยเนี่ยสวยนะมันเป็นลูกใหญ่
ตอนนี้นะอ่านาทีกำลังเดินทางมา
โอเคเราพี่นาที
เพราะว่าเขาเขาไม่มานัดแล้ว
โอเค
คนนั้นน่ะ
ฝั่งโจทย์ได้โจทย์ใช่ไหม
จ้าสองวันแล้วขี้ตัว
โอเคไม่มา
สองวันแล้วนะขี้ตัว
น้ำว้าใช่ไหม
กล้วยน้ำว้า
สวยนะ
นี่เราเอากล้วยให้น้องไปโกรธนะ
กินแล้วจะจะไอ้นี่ไหม
นี่สวยนะครับ
ประกันในกำแก่
ปื้อเต็มกำมือพอดีครับพี่น้อง
กำลังดีนะ
กำลังดี
เนียงเลย เนียง
รีวิวเนี่ย
กำแล้วต้องเนียงด้วยนะ
โอ้ยคลิปนี้ล้านวิว
เออ
เท่าไหร่นะล้านวิวนะ
ล้านวิวหรือเขาเขาหายจากช่องไปเลย
ครับพี่น้อง
รีวิวการกิน
ดูคนหนึ่งในไทยนี่กระจิบปากแล้วอยาก
ผมโอ้
โอ้โหวิธีกินกล้วย
ใหญ่มาก
ไหนเอา
อย่าจำลองตกใจครับอย่าจำลองตกใจ โอ้
โอ้ยทำไม่ได้เช่นกัน
เออ
เป็นตาหายใจบ่ออกเลย
โอ้ยโอ้ย
อร่อยไหม
เออ
หวานไหมมันหวานหรือเปรี้ยว
หวานแน่นอน
หวานใช่ไหมไม่เปรี้ยวนะครับ
นะครับ
หวานเขาว่าเป็นล
ข้างในจะเป็นสีส้มๆ
ม ขม เขาก็เป็น
ไม่รู้มันพันธุ์อะไรนะผมก็ไม่รู้จัก
มันปอกไม่ค่อยออกอะ
มันยังมันยังไม่สุกดีหรือเปล่าครับ
ยังไม่สุกดี
อืม
แต่ก็ว่ากินได้
มันยังไม่สุก
ช่วยให้
นี่แมงกะบี้คิดอีหยังวะ
อ่าไม่ใช่ ผมผมมาเป็นตากล้องให้ตุ้มตามเนี่ย
จ้องเอาจ้องเอาเดี๋ยว
เนี่ยกล้องตุ้มตาม นานๆผมได้เจอทีเนาะ อ่ะไอติมไปไหนไอติมนะครับ
เอารถกาแฟไอติมนะให้ท่านเจ้าปู่
ใครจะเอาไอติมเอาเด้อ
อ่าไอติมไอติมนะครับอ่ะจะปูเหรอครับ
เจ้าปู่หมดเงินเป็นล้านไว้ <laughs> เด้เมโกะเมโกะเมโกะเจ้าปู่หมดเงินเป็นล้านวันนี้ แจกเหลือเกิน
ล้าน
โอ้ยคือให้ค่อยน้อยแท้ชะ
เฮ้ย มื้อละห้าพันยังจ่ายเลย
คือบ่ให้ค่อยสร้างบ้านแหน่
เป็นเมียเขาเนี่ย
ว้ายอยากว่าอยากเป็น
ไม่ได้แล้วว่ามันติดอ่ะ
พูดเล่นกันเด้อ FC อย่ามาหาว่า
เอาของเอาเอาของป้าซอยนี้ได้ไหมป้าซอย
อ่ะได้ค่ะเอาได้เลยค่ะ
จะปูนะครับเอายังไง
เอาอะไรนะอ๋ออย่างนั้นได้เลยค่ะได้เลย
นี่
ได้เลยได้เลยใส่เลยค่ะ
ไปเลย
มาแล้วนะอ้าวนึกว่าพี่แดงมาไม่ใช่
รถใครใส่น่ะนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่ใส่
เอาไหมฮะ
แก้ว
หนูก็เรียกมาติมนะคะ
รถคู่กรณีอ่าเมโกะปะวะ
ไม่ใช่
โอ้ยรถไอติมหันก็หุ่มยุบหุ่มยุบเนาะ
บอกขายกลางอากาศ
ถ้ารู้
ไม่กลับ
ปกตินะกาแฟน่ะมันมี แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยไม่มีเมื่อเช้าไม่ได้ซื้อไว้ไง
ซื้อเราซื้อได้เลย
ปกติก็กินกาแฟไม่
มีงานใช่แล้วซื้อมานั่งให้ถูกต้อง
ยายนะปัน
สบายดีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพราะว่าเขาไปกันหมดแล้ว
ไม่มี
ก็เหงาอยู่ก็มีสองตัว
เดี๋ยวนี้ต้อง
คนกับยายจำลองใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
ว่าซอเดียโดนสองตัวเลยนะ
บอกว่าหัวเราะไอ้สองตัว
ทำไมมันแพงมากเลยพูดสองตัวเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะเมื่อวานเห็นกินกุ้งตัวเบลเลอร์ลงเป็นไอติมอยากกินจังเลย
แล้วยายจะไม่ได้ใช่
คือเจ้าของร้านนะครับคุณผู้ชมป้าซอนะป้าซอเปิดช่อง YouTube ด้วยใช่ไหม
มีค่ะป้าซอกกอกค่ะ
มีมีผู้ติดตามถึง 3 คนยังครับ
เธอก็แหม
ยังเลยค่ะ
เราก็เพิ่งเปิดไง
ยังเลยค่ะพันกว่าเอง
เอา พันกว่า
จ้า
โอ้ยได้เยอะแล้วนี่
ก็หน่อยเดียวก็ทำมาสองปีแล้วก็เดือนหนึ่งก็จะ
อ๋อ
กินทีนึง
อันนี้จะมาถ่ายจะมาถ่ายคนกินหรือว่าจะทำอาหารครับ
ก็ก็คนสั่งก็จะทำค่ะ
เอากันไม่สั่งกันเลยเนี่ย
ก็มีใครสั่งใครสั่งแล้วค่ะจานหนึ่งใครสั่งก็สั่งนะคะยายจอจะจะทำค่ะ
เออใครสั่งก็สั่งนะครับ เออเพิ่นจะได้เฮ็ดเพิ่นจะได้ขายนะครับผม
ด้านหน้าล่ะ
แล้วหน้าก็เสร็จแล้วนี่
เอ้ย
จะได้เอาจะได้กลับแล้ว
สอนสอนเล็ก
วันนี้วันนี้ป้าซอรู้สึกไง
นี่นี่นี่
เพราะว่าไอ้ที่กินมาแล้ว
ซ้อนนี่
ให้เราเอาอะไรเราก็เอาเลย
กินมาเรียบร้อยแล้วจะมาถ่ายป้าด้วย
โอ้กินกล้วยแล้วเปล่าครับนี่
จ้า
ใหญ่เต็มปากเต็มคำเลยครับแม่
แต่ปากแม่เล็กนิดเดียวกินไม่ได้เนี่ย
โอ้ปากแม่เล็กนิดเดียว
ไม่เหมือน
มีแฟนคลับนะครับ
ไม่เหมือนเมโกะ
ไม่ชอบกิน
ปากใหญ่
ไม่ชอบกินกล้วยชอบกินแต่ฝรั่งใช่ไหมครับอ้าวอ้าวหยอกหยอกนะครับผม
ใช่ไม่ชอบกินฝรั่ง
เลี้ยงไอติมเหรอครับ
ร้าน
ป้าซอครับ
นี่
กินยาฝรั่งทำให้ปาก
ไอ้กล้วยฟันเหลือง
ใช่ชอบกินฝรั่ง
สวัสดีเจ้าปูป้านะนะคะยายกลับมาแล้ว
อวบหน่อย
ก็ได้ยินว่าเจ้าปู่มา.